คำเตือนก่อนใช้สมุนไพรควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือหมอสมุนไพรตามที่อยู่บ้านท่าน ผู้หญิงมีครรภ์ห้ามรับประทาน ด้วยความปรารถนาดีจากเสน่ห์มาแล้ว
ครับ สวัสดีครับผม เสน่ห์มาแล้ว มาพบมาพ้อเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คือเก่า เข้าสวนสมุนไพร พาพี่พาน้องมาเบิ่งสมุนไพรตัวนี้ว่ามันมีประโยชน์หยังใช้หยังได้ เข้ามาเบิ่งนำกันพี่น้อง เพื่อสิมีประโยชน์ต่อท่าน เพื่อสิมีประโยชน์ต่อพี่ต่อน้อง เพื่อสิมีประโยชน์ต่อญาติพี่น้องของท่าน เพื่อนฝูงของท่านเนาะ ทุกวันนี้คนเฮาเป็นโรคเกี่ยวกับอัมพฤกษ์อัมพาต เส้นสมองตีบตันหรือเส้นสมองแตก กะหลายพี่น้อง ก็เลยมานำเสนอสู่พี่สู่น้องเบิ่งว่าสมุนไพรตัวนี้ อาจจะช่วยท่านได้เนาะพี่น้องเนาะ ผมนี่คือสมุนไพรที่ผมพามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือใบหนาดเด้อพี่น้องเด้อ ให้ท่านสังเกตดีๆ พี่น้อง ขอบข้างเพิ่นยัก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 พี่น้อง กลิ่นของเพิ่นก็มีกลิ่นหอมๆ เฉพาะตัวเนาะพี่น้องเนาะ กลิ่นหอมเฉพาะตัว เพิ่นสามารถซ่อยพวกเส้นเอ็นเส้นสมองตีบตัน อัมพฤกษ์อัมพาตหรือเส้นเลือดแตกในสมองหั่นแหละพี่น้อง เพิ่นสามารถซ่อยได้เด้อพี่น้องเด้อ ใบหนาดที่อันเอาไปป้องกันผีนี่เลยพี่น้อง ที่ผีย้านนี่แหละครับผม ใบหนาด ที่คนตกเฮือนตกซานรถชนกัน เพิ่นก็ใช้ใบหนาดนี้เอาไปเผา เอาไปเผาไฟ เอาไปค้าง ให้บ่ให้คนเลือดคั่งเลือดก้ามในกระตุนกระโต เพิ่นใช้ใบหนาดนี่นะพี่น้องเนาะ รักษาอูฐไฟ บ้านผมเรียกว่าอูฐไฟ คนที่ตกรถตกลา ตกเถียง รถชนกัน ก็นั่งในสะแนน ก็ให้ก่อไฟขึ้นแล้วก็เอาใบหนาดนี้ไปเผาไฟให้มันควัน ควันแล้วมาอูดกระตนกระโตคนที่ตกรถตกลา ตกถกตกเถียง บ่ให้เลือดคั่ง บ่ให้เลือดก้ามเนาะพี่น้องเนาะ ยังสามารถซ่อยไล่พวกผีปีศาจได้อย่างดีพี่น้อง ไผมีญาติพี่น้องเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต เส้นสมองเลือด เส้นเลือดสมองตีบตันเนาะพี่น้องเนาะ ให้ท่านเอาใบหนาดนี่พี่น้อง ประมาณ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก ประมาณห้าหกใบพี่น้อง ประมาณ 1 กำมือท่านนะพี่น้องนะ ประมาณ 1 กำมือท่าน ให้ท่านเอาไปต้มพี่น้อง ประมาณ 1 กำมือของท่านพอดีพี่น้อง ประมาณห้าหกใบเลยพี่น้องเด้อ ต้มกินเช้าเที่ยงแลง เช้าเที่ยงแลง หรือก่อนนอนเป็นสี่เวลาพี่น้อง ถ้าเป็นแล้วให้รีบกิน ให้รีบรักษาเร็วๆ ถ้าเฮารักษาเร็วเท่าใด เฮาก็มีโอกาสหายเร็วเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ สาเหตุคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนี่มันมาจาก เส้นสมอง เส้นเลือดในสมองเฮานี่มันตีบมันตัน ไขมันสูงพี่น้อง ไขมันสูงเฮ็ดให้เส้นเลือดแตก เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีก ให้รีบต้มเลยพี่น้อง เพื่อท่านสิได้หายเร็ว เพื่อท่านสิได้หายจากอาการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนาะพี่น้องเนาะ ไผสมองตีบตันหรือไขมันสูง เอาไปต้มอยู่ต้มกินลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิมีประโยชน์ต่อท่าน เพื่อสิมีประโยชน์ต่อพี่ต่อน้องของท่านเนาะพี่น้องเนาะ ให้สังเกตเบิ่งดีๆ คือผมบอกกันนะพี่น้องนี่ ขอบใบของเพิ่น ลมพี่น้องลม ขอบใบของเพิ่นยักๆ เด้อพี่น้องเด้อ ขอบใบของเพิ่นยักๆ แล้วก็ใบนี่ ใบของเพิ่นนี่หยาบพี่น้อง ใบเพิ่นนี่หยาบ ใบหยาบ แต่มีสรรพคุณทางสลายไขมัน สลายบ่ให้เส้นเลือดตีบตัน นี่แหละครับผม ประโยชน์ของใบหนาด สามารถช่วยรักษาโรคต่างๆ นานาได้นะพี่น้องเด้อ เอา ไผเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็หาต้มอยู่ต้มกินให้พี่ให้น้องให้ญาติพี่น้องท่าน กินลองเบิ่งพี่น้อง เพื่อสิดีต่อท่านเนาะพี่น้องเนาะ เอาสมุนไพรทุกตัวก่อนกินก่อนใช้ก็ให้ศึกษาดีๆ พี่น้อง บางคนแพ้สมุนไพร บางคนก็บ่แพ้เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม บางคนแพ้สมุนไพร บางคนก็บ่แพ้ กินแล้วก็ขอให้ท่านอยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าไข้ ให้หายจากโรคจากภัยต่างๆ นานาเร็วๆ เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับผม ให้สังเกตเบิ่งใบของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใบของเพิ่นนี่สิมียักๆ พี่น้องนี่ ใบยักๆ แล้วก็ใบหยาบๆ ออกเหนียวๆ เหนียวนิดๆ พี่น้องเอ๋ย เอาเห็นแล้วก็หาอยู่หากินแล้วเบิ่งพี่น้อง ใบหนาดที่ไร่ผีเฮานี่แหละพี่น้อง ให้กินแล้วก็อยู่ดีมีแฮง ให้หายจากโรคจากภัยเร็วๆ เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเสน่ห์มาแล้ว ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย